เป็นคนในวงการบันเทิงอีกคนที่เจอผู้ไม่หวังดีคุกคามรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวอย่างหนักสำหรับนักแสดงหนุ่ม เอิร์ท พิรพัฒน์หลังเจอบุคคลปริศนาส่งจดหมายมาถึงร้านนวดที่เป็นธุรกิจของตนเอง เมื่อเปิดดูข้อความมีแต่คำด่าทอ เจ้าตัวจึงไม่ทนได้โพสต์รูปซองจดหมายที่ส่งมา พร้อมเตือนสติคนที่ส่งมาหยุดการกระทำแบบนี้ไม่เช่นนั้นจะทำการดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอน โดยระบุข้อความว่า ตอนนี้ผมรู้ต้นตอคนส่งแล้วนะครับ เข้าข่ายคุกคามครับ ถ้าไม่หยุดการกระทำนี้ผมขออนุญาตดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุดนะครับ โพสต์หน้าผมจะโพสต์ข้อความข้างในซองจดหมายด้วยนะครับ ถ้ายังไม่หยุดอีก ทั้งนี้เอิร์ธยังโพสต์อีกครั้งว่า ปกติแล้วผมจะไม่สนใจเรื่องอะไรแบบนี้ เพราะเรารู้ว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะ แต่ครั้งนี้ผมว่ามันเกินขอบเขตไปจริงๆ มันเกินไปฮะเนื้อหาข้างในเขาไม่ได้หวังดีอะไรเลย มีแต่ถ้อยคำด่าว่าสุดท้ายผมอยากให้คนส่งจดหมายมาที่ทำงานของผมได้หยุดการกระทำแบบนี้ซะ ไม่อย่างนั้นผมจะทำดำเนินคดีทางกฎหมายให้ถึงที่สุดครับ ปล.ผมกำลังคุยกับค่ายอยู่ฮะไม่ต้องห่วง ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามา support หนุ่มเอิร์ธเป็นจำนวนมาก พร้อมเชียร์ให้เจ้าตัวฟ้องและดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไปเลย